สมบัติชาติ พูดถึงคำคำนี้ ท่านนึกถึงอะไรครับ ที่ดิน ป่าสงวน วัดวาอาราม โบราณสถาน หรือว่า สัมปทานรัฐ รู้ไหมครับว่าประเทศไทยของเรามีอภิมหาขุมสมบัติมูลค่าหลายแสนล้าน ที่ถูกปิดอยู่ใต้ลายพรางมาตลอดหลายสิบปี ในยุคที่ประชาชนใช้น้ำมันราคาแพง กองทัพมีอาณาจักรน้ำมันลุ่มอ่างฝาง สำรวจเอง ขุดเจาะเอง กลั่นเอง ขายเอง ไม่ส่งรายได้คืนคลัง ในยุคที่ประชาชนนับล้านไม่มีที่ทำกิน กองทัพครอบครองที่ดินมากที่สุดในประเทศ มีสนามกอล์ฟ 60 แห่ง หลายแห่งตั้งอยู่กลางเมือง มูลค่าที่ดินหลักหมื่นล้าน ในยุคที่สงครามเย็นจบไปนานแล้ว เข้าสู่ยุคดิจิตอลที่คลื่นโทรคมนาคมมีค่ามากกว่าทองคำ กองทัพยังคงถือคลื่นวิทยุโทรทัศน์ผูกขาดชั่วนิรันดร แต่กลับไม่มีความสามารถแข่งขันกับช่องเอกชน จนขาดทุนสะสมมหาศาล 9 เดือนของการทำงานผ่านกลไกกรรมาธิการสภา นี่เป็นครั้งแรกที่ประชาชนคนไทยจะได้เห็นภาพที่สมบูรณ์ที่สุดของธุรกิจกองทัพ เพราะพวกเราเชื่อว่าสมบัติชาติต้องเป็นของประชาชน ธุรกิจกองทัพต้องถูกปฏิรูปให้โปร่งใส มีประสิทธิภาพเป็นธรรมต่อประชาชน ตลอดจนเพื่อสวัสดิการอันเหมาะสมแก่ทหารชั้นผู้น้อย 12 ตุลาคมนี้ บ่ายโมงตรง ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ พบกับข้อมูลรายละเอียดระดับ Full HD ที่ไม่เคยปรากฏที่ไหนมาก่อน พวกเราจะเปิดไฟให้สว่าง นำธุรกิจกองทัพออกสู่สายตาประชาชนสักที